คุณได้รับพลังอะไรสักอย่าง คุณต้องการรวมเข้ากับดาบหรือไม่ ก็ รวมเลย โอ้โหโคตรเท่ดาบโยรุ
We rock.
สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผม Vlog นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ผมก็จะมาทำดาบโยรุ วี สอง กันนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ได้ทำการเติมเอ่อเกมพาร์ทไปนะครับ เป็นดาบโยรุนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ วี สอง นะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นหรือว่า ไม่รู้ว่ามันทำได้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำเป็นแล้วก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็อย่าซีเรียสกัน โอเค ไหนดูซิว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง อะไรเนี่ย พยายามที่จะลงชั้นอย่างนั้นเหรอ โอ้โห โคตรเท่ แค่คำพูดก็เท่แล้วอะ ดาบโยรุ โอเคครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลย เราไปทดสอบ damage ของดาบโยรุกันก่อนเลยแล้วกัน ว่ามันจะแรงประมาณเท่าไหร่ แล้วถ้าเราทำ วี สอง แล้วมันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับผม ตีธรรมดา ห้าพันหนึ่ง นะครับผม ตีธรรมดา มันก็ ห้าพันหนึ่ง เออ ลองใหม่ดิ เออ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันหนึ่ง นะครับผม ไหนลอง skill skill X หมื่นห้าร้อยสิบห้า โอ้ อันนี้ อันนี้ยังไม่ตื่นนะ หมื่นห้าพัน เฮ้ย หมื่นห้าร้อยสิบห้า ไหน ลอง skill Z เท่าไหร่ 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 เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้ โอเค damage มันก็ ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่ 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 ไหนลองใหม่ดิ อ๋อ อันนี้ถ้าไกลแล้วมันยิ่งไกลก็ยิ่งไอ้นี่นะ ยิ่งไกลแล้ว damage มันมันจะมันจะยิ่งเยอะนะครับผม โอเค ธรรมดาเหมือนเดิม พัน หนึ่ง ห้าพันหนึ่ง ไหนลองใหม่ดิ ลองใหม่ ลองใหม่ เออ อันนี้ก็ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของที่มันต้องใช้ทำดาบโยรุ วี สอง นะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม ไป โอเคครับ สิ่งที่มันต้องใช้ในการทำดาบโยรุ วี สอง ครับ ก็คือ ดาบโยรุนะครับผม อย่างแรกเลยดาบโยรุ อย่างที่สองก็คือสร้อยดันนะครับผม คือสร้อยมีฮอก ก็คือจะเป็นแบบ เอ่อ แบบไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้ อ่า ได้จากการลงดันโหมด normal นะครับผม โอกาส drop ก็น้อย น้อยมากครับผม ก็ไปดันกันได้ โอเค อย่างที่สองคือเขียวขจีนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คลิป คลิปที่ผม live stream แล้วได้เขียวขจีนะครับ ยังไม่มีโยรุเลย
รับแอดกับผมหน่อยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่ไปรับให้ เฮ้ย พี่ได้เขียวขจีว่ะ คนดูพี่ได้เขียวขจีแล้ว
เจ้าทะเลเกิด
การที่เขียวขจีจะ drop นั้นนะครับผม เราต้องมีสร้อยดันก่อนนะครับ ก็คือสร้อยมีฮอกที่เราต้องไปดันในโหมด normal นะครับ เขียวขจีถึงจะ drop มาให้เรา ก็ ถ้าเรามีสามอย่างนี้ครบแล้วเราก็ต้องไปที่เกาะร้อนเย็นนะครับผม ก็เกาะร้อนเย็น มันจะมีโกดังครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เออ ผมลืมบอก เขียวขจีมันจะ drop จากเรือนะครับ เราต้องตีเรือ ตีเรือนะครับ ถึงจะ drop ไม่ใช่ไปลงดันแล้วมันจะ drop เขียวขจีไม่ใช่นะครับ คือเราต้องมีสร้อยดันก่อน ถึงจะไปตีเรือ เพื่อให้มัน drop เขียวขจีมานะครับผม ก็โอเค เรามาทำกันเลย อ่า โกดังนี้แหละครับ อ้าว ประตูปิด อ๋อ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะ ก็เลยแบบมันปิด ยังไม่ได้ตีเจ้าไงคนเดียว ไหนลอง warp ไปดิ โซ โอเค อ๋อ มันต้องตีเจ้าก่อน เอ็น พี ซี ถึงจะเกิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกัน โอเค ย้ายเซิร์ฟในเซิร์ฟรวมไปก่อนนะ เซิร์ฟรวม มาแล้วเซิร์ฟรวม โอเค เปิดแล้ว เรา เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม ใช้ชุดดำ โอเค คุยกับมันเลย คลิกไป คุณได้รับพลังอะไรสักอย่าง คุณต้องการรวมเข้ากระดาษหรือไม่ ก็รวมเลยครับผม รวม โอเค ออร่ามันก็จะเป็นสี สีเขียว สวยอลามนะครับผม ก็ดาบเราก็จะเปลี่ยน มีลูกตาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ลูกตานี่มัน น่าสยดสยอง โคตรเท่ โคตรจ้าบนะครับผม ก็ดูดิ กระพริบตาด้วย โอเค เรามาลอง damage กันนะครับผม ในการที่เราทำ วี สอง วันนี้มันจะแตกต่างกับ วี หนึ่ง ยังไงนะครับ หรือจะมีแค่ความสวยแต่ damage ไม่ได้เรื่องกันแน่นะครับ ลองตีธรรมดา อ้าว เฮ้ย นี่อุตส่าห์พูดเล่นนะ จริงแล้วเนี่ย เท่าเดิมอะ เอ้า วี สอง นะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย ทำไมมันเบากว่า วี หนึ่ง วะ เดี๋ยวก่อนนะ คนดู <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมต้องอยู่ไกลๆก่อน เดี๋ยวก่อนนะก่อนลองใหม่ skill X ฟึบ อ๋อ มันแรงกว่า อ๋อ เหมือนมันมันแรงแค่ skill นะ แต่ตีธรรมดานี่มันมันเท่าเดิมนะคนดู เหมือนมันแรงแค่ skill นะไกลๆดิ หนึ่งสองเจ็ดหกห้าเออ มันแรง skill นะ แต่ตีธรรมดามันเท่าเดิม โห เสียดายนะ น่าจะตีธรรมดา น่าจะแรงขึ้นนะ อุ้ย skill Z เปลี่ยน แรงขึ้น แรงขึ้นนะครับผม skill Z เปลี่ยน ลองมาดิ ไปหนึ่งลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ธรรมดาใหม่ดิ เออ ธรรมดามันเท่าเดิม โอ้ ผมว่าถ้ามันจะดีมากเลยถ้าธรรมดามันมันเพิ่มแบบ damage ขึ้นอีกนะ เหมือนมันมันเหมือนทำ วี สอง แล้วเหมือนมันแรงแค่ปรับแค่ skill skill อย่างเดียวนะ ตีธรรมดาก็เหมือนเดิม แต่โอ้โหท่านี้แบบโคตรสวย เออ แต่มันก็เท่อะเท่อะเออ แรง เห็นเขาบอกตีเจ้าดีแล้วนะ ตีเจ้าตีเรือดี โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ผ่านผ่านผ่าน ให้ผ่านแล้วกัน โอเค ผ่านแล้วกันผ่านแล้วกัน เออหนึ่งสองเจ็ดหกห้าเออ ผมชอบอยู่นะ ชอบอยู่ชอบอยู่ มันก็เท่นะ เท่อยู่ คือมันเหมาะนะสำหรับสายชิลล่าค่าหัวดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องลองต้องทำคลิปลองนะทำคลิปลอง ดาบผมอัพตันนะ อัพตันนะ ดาบ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโยรุ วี สอง นะครับผม พวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับโยรุ วี สอง นะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมก็ ส่วนตัวผมก็ผมคิดว่ามันก็ได้แหละมันก็ชอบนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ก็ผมเป็นช่องใหม่นะครับ ก็ผมก็เริ่ม stream ด้วย แต่อาจจะ stream ไม่เป็นเวลาอ่าเพราะมีงานยุ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยที่มาดู ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ